แม่ไปวิ่งมา แม่ไปวิ่งมา ทำไมวิดีโอมันไม่กลับให้อะ เอ้า ทำไมวิดีโอมันไม่กลับให้ล่ะ ไปวิ่งกลับมา <laughs> ไอ้นาง Nillee มันรอ ฮะ ไปวิ่งคนเดียวมันก็รอ กลับมามันก็ร้องใส่ มันไม่กล้าไปด้วย <laughs> มา เอาเอาเอาก็พันขากันล้มแบบตัวเนาะแบบเนี้ย เออ วิ่งดีๆสิ นี่ ไม่ต้องไปนอนกลิ้งมา มา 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 เร็วเร็วเร็ว มานี่ มา มา มานี่ ไม่ต้องไปนอนกลิ้งตรงนั้นเลย มา เร็วเร็ว นี่ เฮ้ย Nillee Nillee มา เฮ้ย เร็วเร็ว มา <laughs> วิ่งแข่งกัน วิ่งแข่งกันแล้ววิ่งแข่งกันมาแล้ว มาเร็ว เร็ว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  วิ่งแข่งกันเร็ว <laughs> ไม่พามันวิ่งไม่พามันวิ่งร้อง วิ่งคนเดียวมันก็ร้อง แต่มันไม่กล้าออกไปไกลบ้านเท่าไหร่หรอก ถ้าออกไปไกลบ้านมันก็นั่งรออยู่ตรงรั้วเนี่ยมัน ไปทางเนี้ยมันเคยไปอยู่มันไม่กลัวหรอก เพราะตรงนั้นน่ะแมวบ้านนั้นน่ะมีแมวบ้านนั้นอยู่ 4-5 ตัว บ้านเดียวมี 4-5 ตัวตรงนั้น มันชอบไปเล่นกับเขา ปะกลับไหม ไม่อยากพามาหรอกแถวนี้รถมันเยอะ ตรงนี้เป็นถนน มา Nillee Nillee ปะกลับ เร็ว Nillee เนี่ยเห็นเปล่ารถเยอะนะ มาเร็ว คม มา มานี่ มาเร็วเร็วกลับบ้านมา ไม่อยากพามาหรอกทางเนี้ย รถมันเยอะ คมเฮียคม ชัด Nillee มา เนี่ยมันเดินอยู่แถวๆนี้แหละ เดินอยู่ตามรั้วบ้านเนี่ย Nillee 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 come จะมาหรือไม่มา ไม่มาแม่ไปวิ่งอีกรอบนึงนะ นี่ นี่วิ่งแล้วทีนี้วิ่งเอามามาพาวิ่ง นี่ <laughs> นู่นโดดขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านนี่เลย ขึ้นต้นไม้นู่นน่ะ <laughs> โอ้โหไวมากๆเลย ไวมากๆเลยขึ้นต้นไม้ดูสินะ มาลงมา จะไปวิ่งอีกเปล่า มาม่าจะพาไปวิ่งอ่ะลูก มาแล้ว ไปวิ่งอีกไหม ฮะ เนี่ย เป็นสวรรค์บ้านนาของ Nillee เลยแหละเนี่ย วิ่งอยู่แถวเนี่ย ขึ้นต้นไม้มั่ง วิ่งอยู่แถวรั้วมั่ง มามาแม่พาไปวิ่งอีกป่ะป่ะ เร็ว มา ไปวิ่งอีกเปล่า ไม่ไปแม่ไปวิ่งคนเดียวละ มา มานี่ไม่ต้องไปดูหรอกรถน่ะ ตรงนู้นรถมันเยอะ เออ วิ่ง วิ่งเหมือนม้าเลยเสียงดังตะกุบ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 เลย ไม่เอาเลย ตีนนักหนัก มา หรือจะเข้าบ้าน โอเค เข้าบ้านแล้วกัน เดี๋ยวแม่ไปวิ่งอีกรอบนึง ให้มันเข้าบ้านนะ หนูเข้าบ้านนะแม่ไปวิ่งอีกรอบนึง วิ่งอีกรอบนึงเดี๋ยวจะไปอาบน้ำละ ชุด ชุดชุดชุด แม่ไปวิ่งอีกรอบนึงละ